Four.
มาครับมาต่อกันฮะลากกันยาวๆนะตอนนี้มาถึงยกที่4แล้วนะครับ เดินเข้าหาครับบัวขาวครับแสนชัยถอยออกมา
Buakaw immediately coming forward.
เตะเจาะ ขาลูกนี้ไม่โดนฮะแม่โดนถีบทำลายจังหวะนะครับเจาะขาตำแหน่งเดิม
Saenchai checking that kick. Step in knee from Buakaw.
ขวางไว้ก่อนบัวขาวครับ
Saenchai with his back against the ropes, trying to explode that right hand from Saenchai.
มาซ้ายแสน ชัยพยายามจะเข้ามาทำนะ แต่แบบ จังหวะไม่ถนัดเหลือเกินฮะโอ้ยเจอศอกขวาบัวขาวครับ
Big elbow from Buakaw.
มองจาก3ยกที่ผ่านมานี่หลักเหลี่ยมชั้นเชิงนี่บัวขาวดี
Then Buakaw on his back foot again, taking himself to the ropes, putting out the teep.
กว่าชัดเจนนะ ฮะ แสนชัยพยายามจะ ยันเอาไว้แต่โดนบัวขาวเกี่ยวแล้วตามด้วยแข้งขวา
See on the low kick as the teep was caught from Buakaw.
ลำตัว
Saenchai on the low kick, look for the up knee.
แข้ง ซ้ายแล้วก็ซ้าย ซ้ำครับแสนชัย จังหวะนี้ครับ
80 seconds remaining, round four.
โอ้มาดีดกระโหลก
There's the cartwheel kick from Saenchai.
จากแสนชัยนะแต่ว่าไม่โดนนะครับ มาดีดกระโหลกนี่เลยว่าเป็นท่าที่แสนชัยใช้ ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะฮะ
Big exhale from Saenchai. Again on the teep, again the outside kick from Buakaw, a teep of his own.
ถีบไปครับ เจาะขาตำแหน่งเดิมครับบัวขาวครับ ถีบทำลายจังหวะจากบัวขาว เข้า มาครับ
The knee, the body kick from Buakaw after Saenchai threw the knee.
แข้งขวา ครับ ลำตัว บัวขาวเข้าหาครับหมัด 1แล้ว2
Hook to the body, full Thai plum now for Buakaw.
แล้วตามด้วยเข่า 1 2 แล้วตามด้วยศอกขวาครับ
First time in this fight, either fighter has snatched the full Thai plum.
ถีบยัน หลักทำลายจังหวะไว้ แสนชัยจะทำยังไงฮะแสนชัยจะรับมือจะแก้เกมยังไงครับแสน ชัยครับ
See the left hook.
แสนชัยได้แต่กันเอาไว้แล้วแข้งซ้ายสูงแล้ว
There's a defensive teep from Saenchai.
แหม บัวขาวมาเป็นชุดนะฮะ
Entry on the left hook from Buakaw into the clinch.
มีล่างมีบน มีบนมีล่างครับบัวขาวครับ
Bellini not even counting the three. That's the immediate separation on the clinch.
แสนชัยนี้เรียกได้ว่า
He's been doing that quite a bit, Sean.
สู้ ได้ค่อนข้างยาก
Whenever they get together, he's not wanting any of it.
เหลือเกินฮะ เข้าไปครับ
Up knee from Saenchai.
ไปชิดเข้ามาเอาแสนชัยเข้า
There's the elbow from Saenchai.
มาบ้างศอกซ้ายครับแสนชัย เจอ หมัดแล้วตามด้วยเตะขาตำแหน่งเดิมครับจากบัวขาว
Left hook from Buakaw. Knee again, left hook, another left hand from Buakaw.
โอ้ยหมัด ซ้ายครับ แสนชัยเหมือนจะช้าลงไป ฮะ
Buakaw on the turn.
And Sean, that's where I think Buakaw could be doing a lot more with these punches.
เข้าหาครับลำตัวครับ
I feel like he clearly has the advantage here, and he's not utilizing it.
นี่ฮะเข่าครับ แหมเหมือนทางแสนชัยจะเริ่มนิ่งนะฮะ
Final seconds, round number 4.
กลายเป็นโดนบัวขาวนี่ เข้าไปทำอย่าง
There's the head kick that's deftly blocked by Saenchai.
เดียวเลยนะฮะ
Saenchai doesn't block nor check that outside kick.
แหม ยังไงครับ เอาหมดยกพักกันอีกแป๊บหนึ่งฮะ